เสาอากาศดิจิตอลทีวีแบบนี้จะสามารถดูฟรีทีวีได้ทุกช่องจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้รีวิวให้ดูครับ ตัวรุ่นที่ผมหยิบมารีวิววันนี้นะครับ จะเป็นของยี่ห้อ ABL รุ่น T2-2 จุดเด่นของเขานะครับ คือเล็กกระทัดรัด สามารถติดตั้งที่ไหนก็ได้ แล้วก็สายนะครับ แถมมาให้มีความยาวถึง 5 เมตรนะครับ รอบนี้นะครับผมจะติดตั้งในห้องนะครับ วิธีเชื่อมต่อก็ง่ายๆเลยนะครับ ใช้แจ็คตัวนี้นะครับ ต่อที่ ด้านหลังของทีวีนะครับ เราควรจะวางเสาไว้ที่สูงๆ หรือที่โล่งๆ เพื่อรับสัญญาณได้ดีที่สุด แล้วก็เชื่อมต่อครั้งแรกต้องสแกนหาคลื่นก่อน นะครับ ใช้แจ็คตัวนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อกับหลังทีวีของเรา เสาตัวนี้จะเหมาะกับคนที่พักอยู่คอนโด หรือว่าหอพักที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย ด้วยขนาดเสาที่เล็กกระทัดรัด สามารถติดตั้งที่ไหนก็ได้ เพียงแค่นี้เราก็จะสามารถดูฟรีทีวีได้ทุกช่องเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถดูฟรีทีวีความคมชัดระดับ HD 3579 ได้หมดเลย เสาอากาศตัวนี้ใช้งานได้เฉพาะดิจิตอลทีวีและที่กรุงเทพเท่านั้น พี่ๆเพื่อนๆอยู่ที่ต่างจังหวัดแนะนำให้สั่งซื้อเป็นกล่องดิจิตอลทีวีบวกเสาก้างปลาจะตอบโจทย์การใช้งานมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งเสาตัวนี้ไม่ต้องใช้ไฟเลี้ยงเหมือนรุ่นอื่น ใครกำลังมองหาเสาอากาศดีๆไว้ใช้งานแนะนำตัวนี้เลยเสาอากาศดิจิตอลทีวียี่ห้อ ABL รุ่น T2-2 ขนาดเล็กกระทัดรัดติดตั้งง่าย ช่วงนี้จัดโปรลดราคาอยู่รีบจัดเลย สรุปแล้วเสาอากาศตัวนี้สามารถใช้งานได้จริง ดูฟรีทีวีได้ทุกช่องคมชัดระดับ HD ไม่ต้องเสียรายเดือน